เรื่องเนรเทศไม่เป็นไร ข้าเกิดใหม่พร้อมคลังเสบียง บทที่ห้าสิบ ขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างไม่สมัครใจ ทันทีที่รุ่งอรุณมาเยือน เย่หลิวเซิงพร้อมด้วยเซินหลางและคณะก่อสร้างก็ควบม้าออกจากเมืองหลิงหนานไปยังอำเภอเฉียน ซึ่งเป็นอำเภอแรกที่พวกเขาจะเริ่มทำการขุดบ่อเก็บน้ำ เนื่องจากอำเภอเฉียนตั้งอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองหลิงหนาน และได้รับผลกระทบจากภัยแล้งมากที่สุด เมื่อกำหนดพื้นที่ขุดบ่อเก็บน้ำเรียบร้อยแล้ว เย่หลิวเซิงก็สั่งให้คนอื่นๆ รีบจัดการตั้งป้ายเตือนและแผงกั้นโดยทันที เพื่อปิดกั้นพื้นที่และป้องกันผู้ไม่เกี่ยวข้องเข้ามารบกวน จากนั้นเขาก็แตะที่ข้อมือสองครั้งเบาๆ เพียงชั่วพริบตา รถตัดต้นไม้คันใหญ่ก็ปรากฏออกมาจากมิติ ทันทีที่เห็นของประหลาดขนาดมหึมาปรากฏขึ้นอย่างกระทันหัน ทหารตระกูลไปทุกคนต่างก็ผงะถอยหลังไปหลายก้าว ดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจสุดขีด นั่นนั่นนั่นมันสิ่งใดกันขอรับท่านที่ปรึกษา เสียงหนึ่งอุทานออกมาอย่างตะกุกตะกัก เย่หลิวเซิงยืนอยู่ข้างรถตัดต้นไม้ แหงนหน้ามองด้วยสีหน้าพอใจ ก่อนจะตอบว่า อ๋อ สิ่งนี้เรียกว่ารถตัดต้นไม้ ใช้ตัดต้นไม้และขุดถอนรากไปในตัว ทำให้จัดการพื้นที่รกๆตรงนี้ได้อย่างรวดเร็วและหมดจด แค่มีสิ่งนี้พวกเจ้าก็ไม่ต้องมาขุดรากภายหลัง เดี๋ยวข้าจะสาธิตให้พวกเจ้าดู แบบนั้นคงจะเข้าใจง่ายกว่า กล่าวจบเย่หลิวเซิงก็เปิดประตูขึ้นไปในรถ พอบิดกุญแจสตาร์ท เสียงเครื่องยนต์ก็ดังกระหึ่ม ราวกับเสียงคำรามของสัตว์ร้ายในตำนาน ทุกคนที่ยืนดูอยู่ ต่างก็พากันสะดุ้งโหยงสุดตัว เบิกตากว้างด้วยความตกใจรอบสอง โอ้โห เสียงคำรามดุดันมาก มันร้องได้ด้วยหรือ เกิดมาข้าไม่เคยเห็นของแบบนี้มาก่อน อัด อัด อัศจรรย์ยิ่งนัก แต่ข้าว่ามันน่าสนใจไม่น้อยเลยนะ ใช่ใช่น่าสนใจไม่น้อย จากความตกตะลึงในตอนแรก ตอนนี้ค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นความตื่นเต้นและอยากรู้อยากเห็น เย่หลิวเซิงเลื่อนกระจกรถลง ชะโงกหน้าออกมาจากหน้าต่างแล้วตะโกนบอกให้ทุกคนถอยไปห่างๆ ทุกคนตอบรับอย่างกระตือรือร้น จากนั้นก็รีบวิ่งไปยืนรวมกันตรงบริเวณที่เย่หลิวเซิงชี้ ตั้งตารอดูด้วยความตื่นเต้น รถตัดไม้ขนาดมหึมาเคลื่อนเข้าหาต้นไม้ใหญ่ตรงหน้าอย่างไม่ลังเล ใบมีดขนาดใหญ่ฟันเฉือนลำต้นโค่นลงในพริบตา ไม่เพียงเท่านั้น รถคันนี้ยังมีระบบขุดถอนรากต้นไม้ออกมาพร้อมกันด้วย เย่หลิวเซิงสาธิตให้พวกเขาดูไปตามขั้นตอน เสียงอุทานอย่างตื่นตะลึงและตื่นเต้นก็ดังระงมเป็นระยะระยะ ว่ากันตามจริงแล้วหากใช้แรงงานคน ต้นไม้ใหญ่ขนาดนั้นคงใช้เวลาตัดถึงครึ่งวัน แต่รถตัดต้นไม้คันนี้กลับทำได้ในเวลาไม่ถึงหนึ่งเคอหรือสิบห้านาที ยิ่งมองก็ยิ่งประหลาดใจราวกับได้เห็นปาฏิหาริย์ และที่มากกว่าความตกใจก็คือ ความต้องการอย่างแรงกล้า พวกเขาต่างก็อยากลองขับรถคันนี้ดูสักครั้ง เย่หลิวเซิงควบคุมรถตัดต้นไม้ โค่นต้นไม้ใหญ่ลงทีละต้นอย่างง่ายดาย ไม่นานพื้นที่ตรงหน้าก็โล่งเตียน เขาดับเครื่องยนต์แล้วกระโดดลงจากรถอย่างสง่างาม เมื่อกลับมารวมตัวกับทุกคน เหล่าทหารตระกูลไปต่างก็กรูกันเข้ามาห้อมล้อม สอบถามด้วยความกระตือรือร้น ท่านที่ปรึกษาเย่ รถนั่นขับอย่างไรหรือ ท่านที่ปรึกษา ข้าให้ให้ข้าลองขับได้หรือไม่ เย่หลิวเซิงหัวเราะ ไม่ต้องเร่งรีบ พวกเจ้าทุกคนจะต้องเข้ารับการทดสอบจากข้าก่อน ใครที่มีคุณสมบัติเหมาะสมในการขับรถ ข้าก็จะเลือกคนนั้น ในที่นี้มีเพียงเย่หลิวเซิงเท่านั้นที่ขับรถเป็น แต่หากให้เขาทำงานคนเดียว งานขุดบ่อทำถนนเกรงว่าจะเสร็จไม่ทันเวลา เขาจึงตั้งใจจะสอนให้ทุกคนเรียนรู้ไปพร้อมกัน โดยต้องมีการทดสอบคุณสมบัติผู้ขับขี่เสียก่อน จากนั้นก็พิจารณาว่าใครถนัดด้านไหน แล้วก็ให้รับผิดชอบงานในส่วนนั้นๆ เซินหลางเริ่มจากเจ้าเป็นคนแรก ข้า ข้าหรือ เซินหลางชี้หน้าตัวเองแล้วถามด้วยความลังเล แต่แววตากลับเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เย่หลิวเซิงอธิบายตรงไปตรงมา เจ้าเป็นผู้นำ หากเจ้าขับรถได้ ก็จะสอนคนอื่นต่อได้ ขอรับ เมื่อคุยกันจบ เย่หลิวเซิงก็เริ่มทดสอบสายตาและความเข้าใจในการขับขี่ของเซินหลาง พอเห็นว่าเซินหลางมีคุณสมบัติครบถ้วน เย่หลิวเซิงก็ไม่ชักช้า สอนอีกฝ่ายขับรถทันที ผู้ชายมักมีความเข้าใจเรื่องเครื่องจักรได้จากสัญชาตญาณ และเซินหลางก็เรียนรู้ได้อย่างรวดเร็วมาก เย่หลิวเซิงสอนอยู่ไม่นาน เซินหลางก็เริ่มจับจังหวะได้ แม้ช่วงแรกจะควบคุมได้ไม่ถนัด แต่ในไม่ช้าเซินหลางก็สามารถบังคับรถได้อย่างคล่องแคล่ว และที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ เซินหลางยังมีความตั้งใจและไม่ประมาทในการขับขี่ ซึ่งเย่หลิวเซิงให้ความสำคัญในเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เมื่อเย่หลิวเซิงวางใจในตัวเซินหลางแล้ว เขาก็ปล่อยให้เซินหลางรับหน้าที่ตัดต้นไม้ทั้งหมด ส่วนตนก็ไปสอนคนอื่นๆ ขับรถขุดดินและรถกระบะขนดินต่อ ถึงตรงนี้ทุกคนคุ้นเคยกับการที่เย่หลิวเซิงนำสิ่งแปลกตาและน่าทึ่งออกมาใช้ จนไม่รู้สึกประหลาดใจอีกต่อไป ในวันนี้เย่หลิวเซิงสอนได้เพียงแปดคน ซึ่งทุกคนก็ทำได้ดีเยี่ยม พวกเขาช่วยกันเปลี่ยนพื้นที่รกร้างให้กลายเป็นบ่อเก็บน้ำขนาดใหญ่ประจำอำเภอ และยังถมถนนสายเล็กๆเชื่อมต่อระหว่างอำเภอกับหมู่บ้านด้วย วันเวลาล่วงเลยไปอย่างรวดเร็ว ไม่ถึงหนึ่งเดือน บ่อเก็บน้ำและคลองส่งน้ำที่เชื่อมต่อหมู่บ้านรอบอำเภอเฉียน ก็เสร็จสมบูรณ์ เข้าสู่กลางฤดูใบไม้ร่วง จากการร่วมแรงร่วมใจของทุกคน อำเภอเฉาตงและอำเภอหนานไห่ก็มีบ่อเก็บน้ำและคลองส่งน้ำเหมือนกับอำเภอเฉียน เมื่อมีคลองส่งน้ำซึ่งเป็นเสมือนเส้นเลือดใหญ่ ชาวบ้านในอำเภอต่างๆก็เริ่มกลับมาใช้ชีวิตตามปกติ ในช่วงที่มีการแจกจ่ายเสบียง ซี่อยู่ได้มอบเมล็ดพันธุ์ผักที่ปลูกได้ในฤดูใบไม้ร่วงให้กับในอำเภอแต่ละอำเภอ อย่างเช่น บันเทศ กะหล่ำปลี กะหล่ำดอก และแครอท เมื่อมีน้ำใช้แล้ว ครอบครัวเกษตรก็ไม่นิ่งเฉย พวกเขาเริ่มลงมือเพาะปลูกกันทันที เห็นทุกคนทุ่มเททำงานกันอย่างเต็มที่ ซี่อยู่ผู้มั่งคั่งย่อมต้องให้รางวัลเป็นการตอบแทน ไม่เพียงจัดตั้งโรงอาหาร เตรียมอาหารอร่อยและมีโภชนาการสูงให้กินฟรีๆแล้ว นางยังให้ฝ่ายเสมียนจดรายชื่อมอบเงินค่าจ้างให้กับทุกคนอย่างสมน้ำสมเนื้อ แม้ภารกิจหลักของพวกเขาในช่วงนี้จะเป็นงานก่อสร้าง แต่ในฐานะทหาร การฝึกซ้อมก็ไม่อาจละเลยได้ ทุกวันในยามเช้า ทุกคนจะฝึกซ้อมตามตารางอย่างเคร่งครัด เมื่อเสร็จสิ้นการซ้อมรบแล้ว เหล่าทหารจะเปลี่ยนจากจับอาวุธมาถือเครื่องมือก่อสร้าง ส่วนชาวบ้านจากหมู่บ้านลู่ก็ไม่คิดจะพึ่งพาแต่เย่หลิวเซิงเพียงอย่างเดียว เหล่าชายฉกรรจ์ของหมู่บ้านอาสามาช่วยงานก่อสร้างเท่าที่ทำได้ พวกผู้หญิงก็ทำงานที่โรงอาหารและโรงซักล้าง สำหรับไปมู่หวินทำหน้าที่คัดเลือกคนและทำการฝึกกำลังรบพิเศษอย่างเข้มงวดตามคำสั่งขององค์หญิงเซี่ยอยู่ สถานที่ฝึกซ้อมของหน่วยรบพิเศษนี้ไม่ได้ตั้งอยู่ในเมืองหรือภายในค่ายทหารหลิงหนาน หากแต่อยู่บนภูเขารกร้างนอกเมือง มีกำแพงสูงล้อมรอบ เป็นพื้นที่ปิดอย่างแท้จริง เย่หลิวเซิงใช้ความทรงจำจากชาติที่แล้ว วางแผนออกแบบและควบคุมการก่อสร้างด้วยตนเอง ผลลัพธ์คือได้ค่ายฝึกซ้อมที่แทบไม่ต่างจากค่ายฝึกของหน่วยรบพิเศษจากยุคปัจจุบัน ความรวดเร็วในการก่อสร้างนี้ ต้องขอบคุณเซี่ยอยู่ที่เป็นผู้สนับสนุนหลัก อิฐไม่พอหรือ กระเบื้องหลังคาขาดอีกงั้นหรือ เรื่องแค่นี้ง่ายมาก ในคลังของนางมีเพียบ ต้องการปูนซีเมนต์ใช่หรือไม่ ยิ่งง่ายเข้าไปใหญ่ แค่สั่งซื้อก็เรียบร้อยแล้ว อยากได้กำแพงสูงสูง โอ้ เรื่องเล็ก ยืมของจากจวนอดีตผู้ว่าการเมืองซีหนานมาใช้ก่อนก็ได้นี่นา ต้องการเงินทุนจำนวนมากงั้นหรือ เรื่องนั้นไม่มีปัญหา นางร่ำรวยมาก ต้องการเท่าไรขอให้บอก ทั้งหมดนี้ต้องขอบคุณผู้คนชั่วที่เจอระหว่างเดินทาง หากไม่ได้เงินสนับสนุนโดยไม่สมัครใจ จากพวกเขา นางก็คงไม่มีทรัพย์สินมากมายขนาดนี้หรอก